จริงหรือเปล่าคะที่ในนมแม่ไม่มีสารอาหารมากกว่านมผงจึงทำให้เด็กที่กินนมแม่จะอ้วนกว่ากินนมผงเฮ้ยปกติเราเจอกลับกันนะใช่ไหม
เนอะ ใช่กลับกันกำลังอ่านแล้วงงเหมือนกันค่ะ
ใช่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 
อ๋อ
เออ
มีประเด็นนี้ในกรณีที่ปกติสารอาหารคำตอบแรกก็คือสารอาหารในนมแม่เนี่ยมากกว่านมผงอันนี้ชัดเจน
ค่ะ
100% ค่ะในนมแม่จะมีสารอาหารประมาณเกือบ200กว่าชนิดขณะที่นมผงจะมีแค่1ส่วน1
อืม
1ส่วน3หรือ1ส่วน4ค่ะซึ่งเป็นสารอาหารที่เป็นสารสังเคราะห์ที่เติมเข้าไปเพราะฉะนั้นในนมแม่เป็นสารที่ผลิตมาจากตัวคุณแม่เองแล้วก็มันเป็นอะไรที่สะสมมาจากตัวคุณแม่เพราะฉะนั้นมันเอาไปใช้ง่ายกว่าอยู่แล้วในส่วนที่2เนี่ยโบเข้าใจว่าจะเจอกันในกรณีที่คุณแม่ให้นมแม่จากขวด
อืม
อ๋อ
เพราะว่าคุณแม่ให้นมแม่จากขวดจะเป็นการให้ตามที่คนให้จะ
อือ
อืม
ให้
หือ
อืม
มันจะ overdose นะคะ
อ
มันจะ
ค่ะ
ืม
overfeed เกินไปที่ลูกจะ
อือ
อืม
ได้แต่ว่าถ้าลูกเขากินจากเต้าปัญหานี้จะหมดไปเพราะลูก
หือ
อ๋อ
จะต้องการพอดีกับที่ลูกต้องการ
เนี่ยลูกตัวเล็กมากเลย
อืม
<laughs> กินจากเต้า
<laughs> กินจากเต้าค่ะ
ลูกต้องการเท่านั้นพออย่างเงี้
เต้าล้วนค่ะ
อืม
ยค่ะเขาอยากได้แบบนั้นแต่ว่าถ้าแบบกินจากขวดเนี่ยเราก็จะใส่ให้5ออน
อ่า
อ่า
6ออนเองลูกต้องการแค่4ออนอะไรประมาณนี้
อ่
เพราะงั้นคือ
ก็จะ
า
จริงๆแล้วปริมาณที่เหมาะสมก็สำคัญใช่
เกินไป
ใช่ค่ะ
ไหมคะแต่ว่าถ้าจะเทียบกันตัวต่อตัวว่านมแม่กับนมผงในสารอาหารเท่ากันก็คือนมแม่สารอาหารมากกว่า
มากกว่า
แต่ไม่ได้แปลว่าสารอาหารมากกว่าจะทำให้อ้วนกว่าเพราะสารอาหารหลายตัวไม่ได้ทำให้อ้วนแ
ใช่
ใช่
ต่มันเช่นเสริมสร้างมวลกระดูกเสริมสร้างเรื่องของโลหิตจางเม็ดเลือดแดงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเสริมสร้างสมองเสริมสร้างนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นสารอาหารเยอะกว่านมผงแต่บางตัวก็ไม่ได้ทำให้อ้วนเพราะฉะนั้นที่สุดก็คือเรื่องของนมแม่ดีกว่า แล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมสำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่